สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊จุ๊
ร้านลับร้านลับมาทุกทีเต็มตลอดไม่เคยได้กินเลย ครับเคี้ยวเข้าไปครับเคี้ยวเข้าไปครับเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไปกินยันกระดูก ลาบจานพูนพูนแปดสิบครับ เจ็บเจ็บ โอ้โห นี่เลยครับผม mini heart mini heart โอ้ลื่นจัดอ่ะเฮ้ย
โอ้พระเจ้า ต้องรอคิวแน่เลย ว่ามันมีงานวัดปะเนี่ย
เป็นร้าน
ร้านลับร้านลับมาทุกทีเต็มตลอดไม่เคยได้กินเลยเมื่อกี้ก็ต้องมาต่อคิวหน่อยแล้วตอนแรกก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่ดูราคาครับทั้งเมนูเออสี่สิบบาทห้าสิบบาทดูดูส้มตำสิจานเบ้ลเลอร์เลย
โอ เราสั่งมาลองนะ
จัดไปครับลองครับ
ครั้งแรกแล้วดูคนเต็มร้านเลยค่ะทุกคน
เอาแล้วด้วยข้าวเหนียว
ไปครับ
เอาละครับเอาละครับของ
ยังไงครับยังไง
ตกแล้วฝนตก
มาแล้ว
เออ
แล้ว
ครับ
เขาบอกขายดีมากวันนี้หมดไวมาก
มาแล้วครับสิบบาท
พี่พงษ์ครับเดี๋ยวกินอันนี้มาให้ใหม่เลยไหมครับ
นะ ลืมกดอัดใช่ไหมลืมกดอัดใช่ไหม
Signature signature
signature ปีกไก่สิบบาท
อ๋อ
ย่างดีฉ่ำลื่นเข้าเนื้อเลยอ่ะแล้วก็ที่นี่เขาจะแบบออกหวานนิดๆที่ว่าเด็กน่าจะชอบ
สักครับ
แล้วครับเคี้ยวเข้าไปครับเคี้ยวเข้าไปครับเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไปกินยันกระดูกคือถือว่าเป็นคนกินไก่เป็นนะเนี่ย
อืม อืม ใช่ไหมครับ
กินไม่เหลือเลยดู
ไก่มันตายแล้ว
อ่าครับ เอา
เอามามามา
พี่จะเอาหนูไปลง TikTok หรือว่าอะไรเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวจะไปลง TikTok ครับ
พี่หนูคนรู้จักเยอะ
เชิญชวนชาวบ้านมาเที่ยวกาญจนบุรีหน่อยเด้อ
ไปทำไหมเนี่ย
มีที่เที่ยวที่ไหนหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูเที่ยวคนที่นี่
เอ้า เอาแล้วไปคนที่ไหนคะ
ดีเจภูมิ
คนจอมบึงด่านทับตะโก
นี่ฮะหน่อยถ้าอย่างเงี้ยแต่ต้องหน่อย
เออโอ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว้ให้ดู
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อะไรมา
โอ
แล้ว
ต้มแซ่บก้ระดูกอ่อนลาบหมู
มา
เยอะมาก
โอ้ย
ครับลาบจานดุนดุนพูนพูนแปดสิบครับ
อืม
อืมแซ่บกลมกล่อมนัวเครื่องถึงนี่ครับ
เราตีนเราตีน
อืมใช่
นี่เลยครับผม mini heart
mini heart
ลองดูครับ
ก็ลื่นจัดอ่ะ
อืมเปื่อยๆหลุดปื๊ดหลุดมาเลยแล้วก็ปลาร้านัวดูเครื่องเขาใส่อย่างเงี้ยรสชาติเข้มข้นต้องลองแวะมาเพราะว่าราคาไม่แพงเขาเรียกอะไร
อืม
ต้มแซ่บปูอ่อนนะ
ต้มแซ่บกระดูก
อ๋อ
อืม
อืมจิ๊ดจ๊าดเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดกลางๆนี้เครื่องถึงหอมพริกขั่ว
หนูว่ามีคนหิวกว่าหนู
อืม
เคี้ยวเข้าไปครับเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไป
เฮ้ยมันอร่อยมากลองดูลองดู เนี่ย
ตื่นครับ
เราจะลองชิมอันนี้ตำปูปลาร้า
อือหือ
อืมปลาร้าผ่านเลยเนาะ
เป็นไง
ไม่แปลกใจ
อืม
แต่ว่าแซ่บเลย
กินไก่เป็นต้องกินเยอะ
แซ่บนะ
โอ้ยเออ
อุ้ย เนื้อเลย
อืม
แซ่บแซ่บ
โอ้โห มาทายกันครับว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่หนูหกร้อยห้าสิบเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยยี่สิบ หกร้อยแปดสิบ
ห้าร้อย
เจ็ดร้อยสามสิบเลย
เท่าไหร่นะคะพี่
เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาท
เอ้ยเจ็ดร้อยสติกเกอร์ได้ถูกสติกเกอร์ต้องเลี้ยงนะคะ
สติ๊กเกอร์เลี้ยงเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากร้านหน่อยค่ะพี่
ฝากติดตามมาชิมอาหารที่ร้านตำจีบริมคลองได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือค่ะ
แซ่บครับแซ่บอีหลีเด้อ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ